คุณตอนนี้เรากำลังอยู่ข้างบนภูทับเบิกนะ เมื่อกี้เนี่ยเราถ่ายถนนที่มันชันไง ตอนแล่นรถมา แต่ตอนเนี้ยเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว แล้วก็
กำลังจะกลับ
บนภูทับเบิกนี่แหละ จุดสูงสุดแล้ว แล้วก็กว่าจะมืดค่ำอ่ะ แล้วเราขี้เกียจรอไง
นี่บ่ายอะไรนี่บ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงเราก็เออขึ้นมาเที่ยวแล้วเราก็ลงดีกว่า แล้วก็กำลังจะไป ลงไปก่อนแล้วคิดดูว่าจะไปอะไรนะ เขาค้อหรือเปล่า อะไรทำนองไปวางแผนกันใหม่ เดี๋ยวไปหาโรงแรมก่อน แต่ไม่ได้พักวันนี้หรอก เราจะไปหาตลาดข้างล่าง
เนี่ยจุด
เพราะว่าอยู่อยู่ตรงนี้
จุดยอดสูงสุดเนี่ย
อ๋อ ตรงนี้คือจุดสูงสุดของ
สูงสุดจะขึ้นไปขึ้นไปเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้จะแวะซื้ออะไรก่อนไหม
ไม่ไม่ได้อยากหรอกเพราะว่า
เดินเดินซื้อเดินดูดูแป๊บหนึ่ง
อ่าได้ได้ก็เดินดูไป
มีที่จอด
อ่าตามใจ ก็จะเดินถ่ายรูปเฉยๆแต่บอกว่าอยากได้อะไรใหม่ๆเพราะว่า เห็นไหมเขาก็จะเข้ามาขายเลยโดยโดยที่บางทีเราก็ไม่ได้อยากไง เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อน
เดี๋ยวเบรกมือดีๆ
ร้านอาหารอะไรทำนองเนี้ย อย่าลืมเอาแมสไปด้วยนะคุณลม อากาศมันเย็น เมื่อกี้นี้ไปถาม ไม่รู้ว่าห้องไปถามเอาเจ้าที่มัน มันถูกหรือมันแพงเนาะมันบอกสองพันห้ากับสามพันห้าเออสองคน เราก็เลย โอ้โห เราก็เลยไม่ได้ถามเจ้าอื่นอะก็เลยว่า โอ้โห มันแพงมากเกินเหตุไงสองพันสามพันห้าเยอะเกิน แล้วห้องกันน้อยๆอะ ทุกที่ห้องน้อยหมด เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ยรถมา นี่ไง มีบัวหิมะด้วย มีอะโวคาโดด้วย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นชาวเขาน่ะ โอ้ เมื่อก่อนที่เรามาร้านเขายังไม่ได้
โอ้ยหิมะก็
เรียบร้อยอย่างนี้ไง
มีลูกพลับเนี่ยสนใจไหม
ไม่ไม่ ยังไม่ได้กลับบ้านไง ยังเอาไปเอาอะไรไปไม่ได้เลย
ครับจ้า
ขายไงเนี่ยลูกครับ
ลูกค้าจะขายโลละร้อยจ้า
โลละร้อยเลยเหรอ โลนึงกี่ลูกเนี่ย
โลนึงเหรอพี่ โลนึงได้ประมาณอยู่ที่สี่ห้า
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวอันนี้ขายไง
โลละร้อยสามลูกกิโลละเก้าสิบคนจากสิบอยากได้นะพี่
คุยกันบ้างสิเนี่ยพวกเนี้ย
มีบนหิมะด้วยนะพี่
อันนี้เขาเขียนคุณจุดชมวิว
นะ ลูกแดงๆจะเป็นแอปเปิลค่ะแอปเปิลเจ้าหญิง
วิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยวภูทับเบิก
นี่สตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่ไม่ใช่จ้ะ
นี่
ร้านเดียวกันนั่นเนี่ย
ร้านแม่
คนละ ร้านแม่ อันนี้ร้านลูกสาว
โอ้ อาลีลูดัง อาลีดูดีภูทับเบิก
นี่อะโวคาโดมันลูกมันมันเล็กอ่ะ
อันนี้จะเป็นพันธุ์แฮกค่ะพี่
นะ
แฮกจะเล็กค่ะ ใช่จ้ะถ้าเป็นพันธุ์แฮกจะเล็ก
นี่อะไรนะ นี่
เมลอนเนื้อเขียวแล้วก็เมลอนเนื้อสีเหลือง ราคาเท่ากันเลยพี่โลละร้อยเหมือนกัน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คือบวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นรส
ไอ้อย่างนี้ห่อห่อเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ของอันนี้จะเป็นห่อละสองร้อยอันนี้ร้อยแปดสิบค่ะพี่ถ้าห่อในห่อละร้อยถ้าแถมหนึ่ง
อืม อืมอ๋อ
อะโวคาโดสุกพร้อมกินก็มีนะจ๊ะพี่ ยังไม่สุกก็มีนะ
นี่โลแล้วเนี่ยสามโลร้อยเหรอ
สามโลสี่ร้อย
เดี๋ยวผมเนี่ยเห็นนึกว่าตัวเลขหนึ่ง
<laughs> โลละร้อยห้าสิบค่ะพี่สามโลสี่ร้อยจ้ะ
คุณพี่ลมอะโวคาโดเขาแพงอยู่
นี่อะโลเท่าไหร่
อืม
โลละแปดสิบค่ะ
ทำไมมันมันถูกกว่ากันอ่ะ
อันนี้จะเป็นพื้นเมืองค่ะพี่
สามโลสองร้อย
อันนี้ไม่ได้ปลูกเองเหรอ
อืม
อันนี้ปลูกเองค่ะ แต่ว่า
มันเป็นของต่าง
มันออกไม่เยอะ
มันออกไม่เยอะอ๋อ
อ๋อ อ๋อ นี่เขามีไวน์ผลไม้ด้วยเหรอ
ไวก็มีจ้ะพี่ขวดละร้อยเดียวก็มีสามร้อยห้าสิบก็มีนะ
เหรอ
ค่ะ
เราจะซื้อไปให้ใครกินวะ เพราะเราก็ไม่ได้กินอ่ะ
นานๆกินทีไม่เป็นไรค่ะพี่
นี่แล้วพวกเธอไม่มีกระทงกระเทียมขายมั้งเหรอ
กระเทียมโทนเหรอคะ
อืม
โทนหรือไม่ไม่โทนก็ได้ กระเทียมไทยอ่ะ
อ๋อกระเทียมไทยมีอยู่
กระเทียมชนเผ่าเนี่ยแหละ
เยอะไหม
เออ
อ๋อกระเทียมชมเขาเหรอไม่มีค่ะพี่นับเป็นดี
เหรอ
มันจะมีแบบเลยเหมือนกับรุ่นเล็กอันนี้อะค่ะพี่
มีกระเทียมไหม
มีกระเทียมโทนจะเป็นแบบนี้
นี่ไวน์คุณ
กระเทียมอะไรก็ได้
ไวน์สามร้อยห้าสิบ
กระเทียมของดอยเนี่ย
บลูเบอร์รี่ fruit
แล้วก็นี่
ไวน์ไทยเนาะ
เอาไว้ด้วยไหมคะ
โอ้ไวน์ไวน์ไทยนี่เขาขายสามร้อยห้าสิบอะคุณ ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ fruit
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
มังคุด เมลอน มะเม่าข้าวเหนียวดำ บ๊วย มันเบอรี่แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิล fruit เหรอ
แล้วก็ลิ้นจี่องุ่นมังคุด
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นนาคาราจะเป็นมันเบอรี่ขวดใหญ่ค่ะ
ห้ามจำหน่ายกว่าคนอายุน้อย อันนี้คือของไทยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นของไทยค่ะ
สยาม โอ้ อย่างนี้ขวดเท่าไหร่
ขวดละหกร้อยห้าสิบจ้ะ
มันเยอะใช่ไหม
ค่ะ ปริมาณจะเยอะกว่าแล้วก็แอลกอฮอล์จะเยอะกว่า
เจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้เหรอ เชอร์รี่ไวน์
ถ้าขวดแบบนี้จะเป็นขวดหกร้อยห้าสิบถ้าเป็นขวดตัวนี้จะเป็นขวดละหนึ่งพัน
เพราะอะไร
เพราะว่าตัวนี้แอลกอฮอล์จะเยอะกว่าค่ะพี่
อืม
แล้วก็จะรับมาแพงกว่า
อ๋อเออซื้อไปให้ใครเนาะนึกไม่ออกเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ้านเขา ต้องดูอยู่
apple fruit
อ๋อ
ขอถ่ายหน่อยแล้วเดี๋ยวส่งไปให้พวก เผื่อเขาอยากได้
เหล้าหมาเจดำก็มีนะพี่
อืมอืมเกฟ
เออเพลินเลย
องุ่น นี่ไง
แล้วพวกเธอไปเรียนหนังสือที่ไหนอยู่กัน
ไปเรียนข้างล่าง
โอ้ยไวน์
ไปเช้าเย็นกลับหรือไปไปอยู่เป็นเดือนเลย
ไปอยู่อย่างเดียวค่ะพี่ ไปเช่าหออยู่
ไปเช่าหออยู่ แล้วก็เราเรียนหนังสือแล้วก็ปิดเทอมมากลับมาที
ค่ะ ค่ะ เสาร์อาทิตย์ประมาณสามสี่อาทิตย์ก็กลับครั้งนึง
บ้านเธอพวกเธอนี่มีบัตรประชาชนเนี่ย
มีแล้วค่ะพี่เป็นสัญชาติไทยค่ะแต่ว่าคุณเป็นแค่คุณชาวเผ่าม้งเฉย
มีแล้วโอเค มีแต่ทาง ทางเหนือบางทางเหนือยังไม่มีบางบางบางภาคเหนือยังไม่มี
อ๋ออันนี้คือไวน์ทั้งหมดเหรอ
เขาขอกันอยู่เนี่ยเป็นไงเธอ สนใจอะไรมั่ง
ไม่ดูแล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้พักพวกว่าเผื่อเผื่อ
นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้ลูกมัคคาริเนียค่ะ มัคคาริเนีย
มัคคาริเนีย
มัคคาราเนีย
มัคคาริเนีย
โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวส่งไปหาเพื่อนนะ.